ที่บ้านกกอกตอนนี้สถานการณ์ คือวุ่นวาย มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะมีการ เขาเรียกรวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะขับไล่ ยูทูบเบอร์ บางท่าน นะคะ คนนอกพื้นที่ออกไปจากพื้นที่บ้านกกอก โอ้โห มันมีอะไรหลายๆอย่างมานะคะ แล้ว คือ ทราบหรือไม่คะว่ายูทูบเบอร์มีมากขนาดไหนนะคะ ที่ไปทำข่าวใช่ ว่า เราไปทำข่าวไปทำข่าวคนอื่น โอเค เราก็อยากดังอยากปังอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ ในบางครั้งคือ อ่ะความวุ่นวายความเดือดร้อนนั่นนะคะ คือยูทูบเบอร์เนี่ยไปทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน คือชาวบ้านอ่ะเขาอยู่สบายๆของเขา เขามีอาชีพเขาทำ ตามปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ คือณเวลานี้ก็คือยูทูบเบอร์คือจะเยอะมากในบางท่าน แล้วก็ได้ยินมากับหูด้วยว่าคือแบบ จะมีคนนอกไปเยอะมากนะคะ ไปเข้าไปตรงนั้นเยอะมาก โอ้โห เป็นแบบ สุดยอดเลย แล้วอยู่ๆ ในเมื่อลุงพลมีอะไร มีนิสัยที่เปลี่ยนไปนะคะ สุภาพบุรุษถอดหน้ากากออกมา ชาวบ้าน ก็แห่กันไปนะคะ แห่กันไป ขอความเป็นธรรมนะคะ เพื่อที่จะขับไล่ ยูทูบเบอร์นอกพื้นที่ออกไป โอ้ แล้วยูทูบเบอร์เราจะไปเอาข่าวที่ไหนอีกล่ะ มันก็น่าเห็นใจยูทูบเบอร์นะคะ เพราะเกือบจะหนึ่งปีที่ยูทูบเบอร์ ดังปังนะคะ คือมีรายได้ ตรงนั้นที่บ้านกกอกนะคะ นี่แหละค่ะ มันก็เป็นเวลา ใกล้จะอวสานแล้วนะคะ คดีนี้ ขอให้ทุกคน ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ แล้วก็ ขอให้ทุกคนรอเวลาค่ะ ถ้ายูทูบเบอร์ที่ได้ออกไปจากพื้นที่แล้วบ้านเมืองหรือบ้านกกอกเขาก็จะอยู่ดีมีสุขของเขา เหมือนอย่างที่เป็นเป็นมานะคะ เพราะเขาก็เป็นชาวบ้าน ทำมาหากินอยู่แบบชาวบ้าน แล้วยูทูบเบอร์ก็อาจจะไปขี่รถขี่อะไรวุ่นวายไปซะหมดนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนมีงานตลอดเวลาน่ะ ไม่เป็นส่วนตัวอะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็เห็นใจเห็นใจชาวบ้านนะคะ ต้องเห็นใจชาวบ้านนะคะ ส่วนท่านที่ไม่ได้อยู่ท่าน YouTube ที่ไม่ได้อยู่ในกกอกแล้ว ก็เราไปหาทำมาหากินไปถ่ายคลิปทำได้หลายอย่างค่ะนะคะ ขอเอาใจช่วยค่ะ ขอเอาใจช่วยนะคะยูทูบเบอร์ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดี กดไลค์กดแชร์ให้ยูทูบเบอร์ศรีทนได้นครพนมด้วย เจอกันคลิปหน้านะคะว่ามีอะไร เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่จะมาบอกนะคะ สวัสดี มีความสุขทุกท่านค่ะ
เคารพในชุมชน และให้เกียรติซึ่งกันและกัน ชุมชนนั้นก็จะมีความสุขสงบ สวัสดีติดตามคลิปหน้าค่ะ